ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนในการเปิดไปเจอ Apple of Eden เนี่ยครบแล้วนะครับ มาทีนี้ได้เวลา เปิดประตู ผมไปดูข้อมูลเกี่ยวกับ Apple of Eden มาแล้วนะครับ สรุปแล้ว มีการเจอ Apple of Eden ในจักรวาล Assassin's Creed ไปแล้วทั้งหมด 10 ลูก ถ้าในกรณีที่เราเจอลูกต่อไปนะครับ มันจะเป็นลูกที่ 11 ฉะนั้นมาดูกันว่าเราจะได้เจอจริงไหม ประตูสว่างแล้ว ถึงเวลาเข้าไปค้นหาครับ อ่ะโอเคเป็นที่แปลกๆ
What a strange place.
ใครจะรู้ว่ามีที่นี่
Who could have known this was on the Isle of Skye?
บนเกาะสกาย เดี๋ยวนะ ทำไมถ้ำมันดูเล็ก แล้วก็ไม่มีอารยธรรมของพวกอิสุอยู่เลยอ่ะ มันเหมือนเป็นถ้ำธรรมดามากๆเลยครับ <laughs> แต่เรามาถูกถ้ำแล้วแหละผมว่า อ่ะ ข้างล่างมีหมอกพิษ คือความสามารถของ Apple of Eden เนี่ย มันจะมีหลากหลายมากนะครับ อย่างเช่นนะ อันนี้คือเป็นการคุยนะครับ ฆ่าเวลา อย่างเช่น การสร้างภาพลวงตานะครับ การควบคุมจิตใจนะครับ การสร้างพวกโฮโลแกรม หรือว่าการเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอจับปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเข้าถึงความรู้ขั้นสูงของพวกอิสุได้นะครับ น่าจะให้มุดลอดไป อ่ะ ชัดเจน แล้วก็ยังมีการเพิ่มพลังให้กับผู้ที่ถือครองนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความสามารถในการหยั่งรู้หรือว่าคำนวณนะครับ แล้วก็ล่องหน อะไรอีก เดี๋ยว <laughs> ทำไมมีคนอยู่ทางขวาครับ อันนี้มันคือทางที่เราลอดมา อ่ะโอเค และทางขวาเนี่ยมันเข้ามาได้ยังไงครับ มันเจาะรูถ้ำเข้ามาเหรอ โอ้โห เต็มไปหมด อ่ะ ทางซ้าย ลำแสงเพื่อเปิดประตูไปยังชั้นต่อไป แสดงว่าพวกนี้เจาะรูถ้ำเข้ามา งั้นจัดการเก็บครับ ฮึบ อีบ้าเอ้ย อ่ะ ย้อยๆไป เปิดฟอร์เรียบร้อย ทีนี้ก็ได้เวลา รำลึกถึงความสามารถเดิมๆของเรา ปาขวานแจกครับ แล้วต่อด้วยหอกของกรีโอไนดัส มา ยังไงล่ะครับ แตกหมดละ กระทืบซ้ำ เอ้า หมดแล้วเหรอ กำลังจะมัน <laughs> โอเค โอ้หอกนี่มันใช้ดีจริงๆ อันนี้ประตูไปชั้นต่อไป เอวอจะเข้าใจกลไกไหม เฮ้ยข้างหลัง อันนี้ก็มีหอก แต่ว่า ซีนโคตรแอคชั่น
Look alive.
ยังไม่ตาย นี่
There are more coming.
พวกมันจะมาอีก ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นใครนะครับ อ่ะมาได้เวลาบวกกันคาซันดราข้าเอาอยู่นะ
Under control!
เอาอยู่เหรอดูเหมือนเจ้าจะถูกเสียบมากกว่านะ
Like you were about to get skewered!
ข้าดูแลตัวเองได้เจ้าไม่จำเป็นต้องมา
Admit it!
ยอมรับเถอะ เจ้าคิดถึงข้า
You missed!
Let me rephrase that.
ข้าขอพูดใหม่นะเจ้าไม่ควรมา
I know my presence makes things complicated.
ข้ารู้ว่าการโผล่มาของข้าทำให้เรื่องยุ่งยาก
People are attacking me.
คนพวกนี้โจมตีข้าก็เพราะเจ้านะ ข้ารู้ข้ารู้เอาไว้คุยกันหลังพวกเขาตายได้ไหม
Dead? I should have been honest about my presence activating the artifact.
ตายหมด แล้ว ข้าควร บอกเรื่องที่ข้าโผล่มาแล้วทำให้ artifact ทำงานข้าขอโทษ
Sorry. And I know me being here makes reaching the artifact harder.
และข้ารู้ว่าการที่ ข้ามานี่ ทำให้การเข้าถึง artifact ยากขึ้น ยากขึ้น เหรอ
No one would be trying to kill me if you weren't here right now.
ไม่มี ใครจะฆ่าข้าถ้าเจ้าไม่อยู่นี่จริงไหม
I know.
ข้ารู้แต่เชื่อข้า
Trust me. You will need my help once we reach the artifact.
เจ้าต้อง ให้ข้าช่วย ถ้าอยากเข้าถึง artifact คนพวกนี้
These people are nothing compared to its power.
เทียบไม่ได้กับพลังของมัน
I'm not getting rid of you,
ข้าไม่ต้องฆ่าเจ้าใช่ไหม
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I'll grow on.
ข้าเริ่มชอบเจ้าแล้ว
I've seen mechanisms like this before.
<laughs> ข้าเคยเห็นกลไกแบบนี้มาก่อน
I'll get the light working.
ข้าจะคุมแสง
You direct the beams to those plates near the door.
ส่วนเจ้าพาแสงไปที่แท่นใกล้ประตูสองจุดซ้ายขวานั่นใช่ไหม ไปเริ่มตรงต้นกำเนิดแสงก่อน ผมว่าแล้วเอวอไม่น่าจะเข้าใจกลไกนี้เฮ้ย <laughs> อ้อ มีคนชาร์จไฟให้แล้วครับ แต่คาสซันดราเนี่ยเข้าใจนะครับเพราะว่าผ่านมาเยอะแล้ว มา
So I can move these, I see.
ข้าขยับมันได้เข้าใจละ เลย เรียบร้อย ส่องไปที่ อ๋อข้างหน้า หักอันนี้ ใส่แท่นเลย
One down,
เรียบร้อยครับ เสร็จหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
one to go.
แสงอันต่อไปอยู่ทางขวาข้างบน ก็คือทางซ้ายบนนะครับ <laughs> เมื่อกี้มันอยู่ขวามือ อ๋อแล้วยิงมาล่างเนี่ยเหรอ อ่ะได้ ทำเป็นขั้นเป็นตอน ขยับ ไปทางซ้าย ไม่ไป ขึ้นทางนี้ มันต้องดันไปข้างหน้านะครับทำเป็นทางขึ้น <laughs> เอาตกอีกเดี๋ยว อ่ะเอาใหม่ ลองมุมนี้ ได้แล้ว ทีนี้ก็ขึ้น ลงปุ๊บ เสร็จปั๊บ ชี้ใส่ อ่ะเรียบร้อย ขยับอันนี้ก็จบแล้วครับ เหลือทางขวา ไอ้บ้า <laughs> ไม่ได้ครับ อ๋อนี่ยิงเข้าอันซ้าย อ่ะ แล้วไปขยับอันนู้นยิงเข้าอันขวา อ้าวเฮ้อ เจอเหลี่ยมบังครับ มา Open the door
There, it's open.
เรียบร้อยครับนั่นไงมันเปิดแล้ว
Finally!
ในที่สุด ข้างในถ้ำจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ไอเดี๋ยว อะไรเนี่ย
Those parts and weapons are so strange.
อาวุธพวกนี้ดูแปลกมาก
They're from my land.
มันมาจากดินแดนข้า
What are they doing here?
แล้วพวกมันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
It's an illusion caused by the artifact.
แค่ภาพลวงตาพระ artifact
And you being near it.
เพราะเจ้าอยู่ใกล้มันเหรอ มันมีโล่ของสปาร์ตานะครับที่เป็นสีแดงส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นโล่สัญลักษณ์ของพวกเอเธน ก็คือในภาคโอดิสซีเนี่ยสปาร์ตาทำสงครามกับเอเธนใช่ไหม นั่นเป็นเรื่องของคาสซันดรานะครับ
That mask looks unique.
I've torn many of those masks from the faces of cultists.
หน้ากาก นี่มีเอกลักษณ์ ข้าฉีกหน้ากากแบบนี้ออกจากใบหน้าพวกลัทธิ
Even knowing their illusions,
ทั้งที่รู้ว่ามันเป็น ภาพลวงตา แต่การ
to see all these things from my
ได้เห็นของเหล่านี้จาก อะไร
Home?
บ้านเหรอ
I don't have a home.
ข้าไม่มีบ้าน ไม่อีกแล้ว
Not anymore.
ก็คือมันเป็นหน้ากากของพวกลัทธิคอสมอสนะครับซึ่งก็คือ Order of Ancient ในเนื้อเรื่องของตอนภาค Odyssey นะครับ เป็นกลุ่มที่คาสซันดราต้องไปเก็บกวาด แล้วอันนี้คือ อ้าวมี cutscene ด้วย
That can't
นี่คงไม่ใช่
Phoebe.
ฟิบิ เจอละ Apple of Eden คือรูปปั้นอินทรีที่คาสซันดราถือเนี่ย ตอนแรกที่เราเห็นอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นอิคารอสใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ฮะอันนี้มันก็คือนกอินทรีที่ฟิบิแกะสลัก อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องในส่วนของภาคโอดิสซีเหมือนกันอ่ะมาคุยดูครับ
Cassandra, what are you doing?
คาส ซันดราเจ้าทำอะไรเนี่ย
Come,
ปะเจ้าบอกเอง
you said yourself all this is just an illusion.
ว่ามันแค่ภาพลวงตา
I need a moment.
ข้าต้องการเวลาสักครู่ นึกถึงฉากที่ฟิบิตายในภาคโอดิสซี ผมรู้สึกเศร้าขึ้นมาเลยตอนนี้ อ่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาจัดการ Apple of Eden ในภาคนี้ครับ ลูกที่11จริงด้วย ให้เกียรติแก่สายเลือดเราเมื่อเราจากไปคาซันดรา ต้องช่วยแงะกันสองคนแล้วครับ เร็วๆ โอ้ทัน
All that trouble for this.
ทั้งหมดเพื่อนี่
You keep it.
เจ้าเก็บไว้เถอะ เมื่อกี้มันเกิดการสลายพลังหรือเอวอดูดซับพลังไป
Admit it.
<laughs> ยอมรับเถอะเราเป็นทีมที่ดี
We make a good
เราทำด้วยกัน ข้าไม่ต้องให้เจ้าช่วยแม่เราทำด้วยกันสิครับ
You're not so bad to work with after all.
เจ้าก็ไม่แย่ ถ้าจะทำงานด้วยแม้ปัญหาจะ
Terrible at following orders, though.
ตามมาเพียบ
Give me a little credit.
ให้เครดิตข้าหน่อย
It's my first time working with another person in
นี่ เป็นครั้งแรก ที่ข้าทำงานร่วมกับคนอื่นใน
I don't know how many years.
ไม่รู้เหมือน กันว่ากี่ปี
That must get lonely.
คงเหงาหน้าดู
It does,
ใช่
from time to time.
ก็บางทีอะนะ
But it's the path I'm meant to walk.
แต่มัน คือเส้นทางที่ข้าตั้งใจเดิน
Anyway,
ช่างเถอะ
I should get going.
ข้าควรไปได้แล้ว
It's not good for me to stay in one place long.
มัน ไม่ดีต่อข้า ที่จะอยู่สักที่นานเกินไป
Thank you
ขอบคุณที่ช่วยนะ
for your help. Truly.
พูดจริง
Wait.
เดี๋ยว
The Norse celebrate their victories.
ชาวนอร์ทมีวิธีฉลองความสำเร็จและในตอนจบ
And since in the end you did help,
เจ้าได้ช่วย
why not come out for a drink with me?
ทำไมไม่ มาดื่มกับข้าล่ะ
I
ข้า
don't know about that.
ไม่ แน่ใจนะ
It's not really good for me to be seen by too many people.
มันไม่ดีต่อข้า เวลามีคนเห็นเยอะๆนะ
If everyone drinks enough, no one will ever know you were here.
ถ้าทุกคนเมา พอจะไม่มีใครรู้ว่าเจ้าอยู่ที่นั่น
All right.
ก็ได้
What can it hurt?
ก็ไม่เสียหายนี่
Hopefully you're ahead tomorrow morning if we have a great time.
หวังว่า พรุ่งนี้เราจะมีช่วงเวลาที่ดี
Meet you at the Longhouse in Kiltaraku.
เจอกันที่ห้องโถงที่คิวทาราเกน
See you there.
แล้วเจอกัน โอ้โหก็นึกว่าต้องให้คาซันดราจากไปแบบเหงาๆซะแล้ว อ่ะ ในที่สุดเอวอก็ชวนไปดื่มนะครับ ไปฉลองแบบชาวนอร์ทกัน วาร์ปเลย ลงตรงท่าเรือ มาถึงแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ DLC นี่มันสั้นแค่นี้เองเหรอ <laughs> คือตอนนี้เรากำลังจะจากลากับคาสซันดราแล้วนะครับ เพราะมันถึงเวลาแห่งการฉลอง โอ้โห อยากให้ทำ มาเล่นสัก 20 ชั่วโมง DLC นี้นะครับ มันดีต่อใจมากๆอ่ะเจอคาสซันดราแล้วครับ มาคุยกัน มาดูกันว่าตอนจบจะซึ้งแค่ไหน
There you are.
เจ้ามาแล้วพร้อมดื่มไหม
Ready for that drink?
พร้อมครับไปเข้าไปในห้องโถงกัน
Let's head inside.
เข้าข้างในกัน อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
What is it?
มีอะไรเหรอ
There are
มี
a lot of people.
คนเยอะไป
I haven't been to a party in some time.
ข้า ไม่ได้ร่วมปาร์ตี้
I guess I'm
นานแล้วข้าประหม่านะ
nervous.
<laughs> น่ารักซะไม่มี เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เจ้าจะไม่เป็นไร มันก็แค่ปาร์ตี้ มา เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
It is not as though you're going in there alone.
เจ้า ไม่ได้ตัวคนเดียว แล้ว
I'll be with you.
ข้าจะอยู่กับเจ้าเอง
<laughs> I guess you're right.
เจ้าพูดถูกนะ
Let's go inside.
เข้าข้างในกัน มานี่ เดี๋ยวพาไปเมา มา นี่แหละคาสซันดรา การฉลองแบบชาวนอร์ท ดูทำหน้า <laughs> โอเค
Okay.
โอ้ยชวนสาวไม่เต้นเรามาเล่นกับหมูดีกว่า
<sighs> Well,
อ่ะ มาข้าพร้อม
I'm ready for a drink.
ดื่มแล้วแล้วเจ้าล่ะ
What about you? Ah.
ว่าไงเจ้าสุดสวย <laughs> อารมณ์น่าจะประมาณนี้นะครับ โอ้ว้าว ได้บังคับด้วย
I've always wanted to try mead.
อยากลอง เหล้ามีดมานานแล้ว
Can't be any worse than
คงไม่แย่ไปกว่า ไวน์ของมาคอสแน่
wine. Eivor,
เอวอ เจ้าจะว่าไง
what do you say we find out who the real Norseman
ถ้าเราจะดูว่าใครคือนอร์ทตัวจริง
with a little drinking?
ด้วยการแข่งดื่ม
I'd say you don't know what you're getting yourself into.
บอก เลยนะเจ้าไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังท้าอะไร เดี๋ยวขอไปคุยคนซ้ายก่อนนะครับ คาซันดราไม่เคยดวลเหรอ ราชาหน้าดื่มยืนอยู่ตรงเนี้ย
Oh, it's
โอ้ เจ้าเองขอบคุณที่ดึง
you! Thanks for bringing me to my senses at the fairy pools.
สติข้าที่สระ แฟรี่
I would have missed my daughter's wedding if you hadn't.
ข้าคงพลาดงานแต่ง ลูกสาวถ้าไม่มีเจ้า นั่นแหละครับคนที่เราไปเอาชิ้นส่วนที่มีหมาป่า อ๋อที่แท้เป็น แม่ของเจ้าสาว นี่เราอยู่ที่งานแต่งเหรอ <laughs> โอ้ my god อ่ะ มาแข่งดื่มกัน คาซานดราแน่ใจเหรอ ใจหนึ่งก็อยากจะยอมแพ้ แต่อีกใจหนึ่งก็จัดแบบ perfect ไปเลยละกัน เฮ้ยคาซานดราดื่มเร็วอยู่เนี่ย ทำเป็นเล่น มาครับ เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีชาวนอร์ส ต่อไป ดื่มมีดครั้งแรกก็มาชวนดวล ช่างกล้าหาญอะไรเช่นนี้ มายังมาแล้ว ความเซ
We're going to start.
เขาสุดท้ายครับ ขอโทษนะคาซันดรา <laughs> แต่พี่เนี่ยราชานักดื่ม เราจะเสียตำแหน่งไม่ได้ เพราะเอวอคือตัวเอกนะครับของภาคนี้ฉะนั้นต้องจัดเต็ม อีกนิดเดียว เรียบร้อย yes อ๋อเมายับ <laughs> โอ้ลำคอต่อตรงก็อย่างเงี้ย เฮ้ยคาซันดราก็เมา เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้ หายเมาแล้วเหรออ่ะมานั่งโต๊ะดีกว่าครับ
You can really hold your mead.
เจ้าดื่มมีดเก่งจริงๆ ถ้าเป็นไวน์แล้วก็ข้าคงชนะไป
Now, if we had been drinking wine, I would have won.
แล้ว
Wine!
ไวน์เหรอ
That's child's play.
นั่นมัน สำหรับเด็ก
Not if it's from Marcos's vineyard.
ไม่แน่ถ้ามาจากไร่มาคอส
That swill
ราดใส่ แจกัน สียังร่อน
paint from a vase.
มาคอสเหรอ
Marcos. Who's Marcos?
ใครคือมาคอส
An old friend that made
เพื่อนเก่าที่ทำไวน์โคตรห่วย
truly terrible wine. Malaka.
เมลกา
Well, yeah, you really are drunk.
เจ้าคงเมาแล้ว เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
Now you're just spouting nonsense.
<laughs> No,
ไม่
no, it's a Greek swear word.
มันเป็นภาษากรีกมันพูดว่า
It's malaka.
Malaka! Malaka! Malaka!
Malaka! That's it.
ใช่เจ้าพูดได้แล้ว
You got it.
Now,
ทีนี้ตาข้าสอนนะเจ้าบ่าวกับเจ้า
the bride and groom are here.
สาวมาถึงแล้ว อ้าวเลยไม่ได้สอนเลย เฮ้ยเดี๋ยวหน้าตาคุ้นๆ
Are we crashing a wedding?
นี่เราเจองานแต่งเหรอ
It was arrogant to assume these people were here to celebrate us saving their asses.
คิดซะว่าคนพวกนี้มา ฉลองให้เรา ที่ช่วยชีวิต พวกเขาไว้อะ
Come,
มา ไปสนุกกับพวกเขากัน
let's join in their revelry.
คำที่เอวอจะสอนเป็นภาษาชาวนอร์สนะครับก็คือคำว่าบราเขา ภาคก่อนอะคือมาลาก้าภาคนี้คือบราเขา แต่คาซันดายังไม่ทันได้รู้นะครับ โอเคมี2 mission ผมจะเริ่มจากการมาเผชิญหน้าคนรักเก่าก่อน แต่ข้ารักเจ้านะ ได้โปรด การคุยกันของเราจบแล้วข้าแต่งกับคนอื่นแล้วเจ้าต้องไปซะ อ่ะคุยเลย
What do you say we make that bride pay and get rid of that asshole?
เจ้าจะพูดคำว่า อะไร ใน งานแต่งเพื่อไล่ตัวป่วนน่ะ
Don't you mean that?
เจ้าหมายถึงมาลาก้าเหรอ ขำใช่แล้ว
Indeed.
เอ้า แล้วอะไรเนี่ย ฮะ ได้เวลามาลาก้าไทม์ <laughs> นี่ไง มีคอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะไม่ได้ยินคาซันดาพูดว่ามาลาก้าเลยนะฮะมันเป็นไปได้ยังไง นี่ไงครับ สอนทั้งเชิง ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ มาดิครับเบิ่มๆเนี่ยพี่ชอบโอ้โหนี่จัดเต็มสไตล์ปาร์ตี้แบบไวกิ้งมากๆทั้งดวลเหล้าทั้งดวลหมัด จัดเต็มสุดๆขอเลยคาซันดาคนนี้ขอหนึ่งหนึ่งมาดิครับ ได้ทั้งวัน ไงล่ะ นี่ต่อยเข้าไปทิ้ง จบแบบสวยๆเลย
Oh, thank you.
โอ้ขอบคุณ
You saved my wedding.
พวกเจ้าช่วยงานแต่งข้า
We actually saved
ช่วยไป2 ครั้งแล้ว
All in a day's work.
งานประจำวัน เดี๋ยวนะ คุยกันเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทั้งคู่อ่ะแบบตื่นนอนมาต้องช่วยคนอะไรอย่างนี้นะครับ คนขวา กับคนซ้ายก็คือคนที่เราคุยด้วยตอนที่มาถึงหมู่บ้านนะครับสรุป2คนนี้เป็นคู่แต่งงานกันเหรอแล้วทำไมเจ้าบ่าวเต้นแล้วอะครับ <laughs> เดี๋ยว ใจเย็นนะลูกพี่
Oh, aren't you the heroes who saved the island
เจ้าคือฮีโร่ที่ช่วยเกาะใช่ไหมแล้ว ก็งานแต่งเรา
and our wedding? I did a little more than cheating.
ข้าทำมากกว่าเธอนิดหน่อย
But yes.
แต่ใช่
We would love it if you both gave a toast at our wedding.
เราจะ ยินดีมากถ้าพวกเจ้าทั้งคู่ดื่มอวยพรเรา
We hardly know you.
เราไม่รู้จักพวกเจ้า
What would we say?
ใจพูดอะไรอะ
But your exploits have made our wedding a day to remember.
แต่ถ้าเจ้า ทำจะทำให้งานแต่งเราน่าจดจำ ได้โปรดบอกเล่าเรื่องเจ้าก็ได้
Please regale us with your tale.
I could be up for that.
ข้าอาจทำได้นะ
What about you, Eivor?
แล้วเจ้าล่ะเอวอ ก็ต้องได้สิครับ
All right.
ก็ได้
But if we're going to do this together,
แต่ถ้าเราจะทำด้วยการคาซันดราก็ต้องทำให้น่าสนใจหน่อย
What do you suggest?
จะแนะนำว่า
A fighting competition, of course.
การดวล fighting ไง
Ah,
อ่ะ
never tried it myself.
ยังไม่เคย ลองนะแต่ข้าขอเตือน
I should warn you, though.
ข้า เคย
I've battled wits with great philosophers.
ดวลกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มาแล้ว
Stop boasting and prove yourself.
หยุดโม้แล้วมาพิสูจน์กัน เชดมีการดวล fighting กันด้วยครับโอ้โหนี่มันจัดเต็มทุกระบบ อ่ะมา
<clears throat>
แอมด้วย
My day began the strangest way.
วันของข้า เริ่มต้นอย่างประหลาด
An axe thrown at my head,
ถูกขวานขว้างใส่หัว หมายจะฆ่า
tending to slay. There stood Eivor,
ซึ่งคือเอวอคนนั้นหัวร้อนและหุนหัน
hot-headed and brash.
พวกเจ้าคงไม่เชื่อว่าเราเคยตีกัน คาสซันดรายืนทำหน้าตูด เจ้าต้องแกว่งดาบให้เป็นก่อน ผมจะไม่ดูถูกคาสซันดรานะครับเอาข้อแรก
To see us now,
ดูเราตอนนี้ สิเจ้าคงไม่เชื่อว่าเราเคยตีกัน
you'd not believe our clash.
It took an ambush or two
ถูกซุ่ม โจมตี 2 ครั้ง
and one dusty old temple
และอีกครั้งที่วิหารเก่าแก่
for Eivor to see that I could be helpful.
แต่เอ วอเห็นแล้ว ว่าข้าช่วยได้
But somehow I've melted his cold Norse heart.
มันละลายหัวใจนอตที่ เย็นชา ยังไม่ลืมว่าเธอคือต้นเหตุฝันร้าย มันน่าเศร้าที่ได้เห็นเคราะห์กรรมของเพื่อนใหม่ ถึงเธอจะทำผิดแต่เราจะให้เธอเริ่มใหม่ ข้อ 2 ครับ
It'll sadden me to see my new friend part.
มันน่าเศร้าที่ได้ เห็นเคราะห์กรรม ของเพื่อนใหม่ เอวอทำส่วนใหญ่เหลือไว้แค่งาน
Eivor did the heavy lifting, left the tracking job to I.
แกะรอยให้ข้า
In the end, we triumphed,
และ ในตอนท้ายเราชนะ
chasing the nightmares far from Sky.
ปัดเป่าฝันร้าย พ้นจากเกาะสกาย
And to the bride and groom
และแด่บ่าวสาว ในวันประวัติศาสตร์
on this historic day.
จบสวยๆนะหวังว่าคืนนี้เจ้าจะหลับสบาย นักแกะรอยมือโปรเจ้ามันโง่ อันนี้น่าสนใจครับถ้าความรักเจ้ารอดจากสิ่งนี้ได้จะไม่มีอะไรมาขวางเจ้าได้ จัดไป
If your love survived this,
ถ้าความรักเจ้ารอดจากสิ่งนี้
nothing stands in your way.
จะไม่มีอะไรขวางเจ้าได้ ปิดสวยๆเลย
Oh, that was wonderful.
นั่นเยี่ยมมาก
You've really made this a night to remember.
เจ้าทำให้ค่ำคืนนี้น่าจดจ
It's been a while since I've been the center of attention.
ำ นานแล้วที่ไม่ได้เป็นศูนย์กลางความสนใจ
How did it feel?
แล้วรู้สึกยังไง คุ้นเคยอย่างประหลาด
Strangely familiar. I'm glad you invited me here.
ดีใจที่เจ้าชวนมาในคืนนี้
It was nothing.
เรื่องเล็กน้อย
No,
ไม่
really,
พูดจริงนะ
thank you.
ขอบคุณ
I needed this.
ข้าต้องการสิ่งนี้
More than I knew.
มากกว่าที่ข้าคิด มันโคตรดีต่อใจจริงๆ <laughs> ยังไม่จบครับ มาดื่มครั้งสุดท้ายให้คาสซันดรากัน กลับไปอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าอยู่ในถ้ำมานะ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ
Edith,
อีดิท
did you come for the wedding?
เจ้าก็มางานแต่งเหรอ
I couldn't miss it.
พลาดได้ ไง เจ้าสาวคือญาติข้า
My cousin is the bride.
และแน่นอน
And of course, I should thank you.
ต้องขอบคุณเจ้า
Clearly, you were able to help my people.
ชัดเจนว่าเจ้าช่วยคนของข้า ไม่งั้นเราคงไม่ได้ฉลองแบบนี้
Otherwise, we wouldn't be here celebrating.
I can't take all the credit.
ข้ารับเครดิตไว้หมดไม่ได้
I had some help.
ข้ามีคนช่วย
True.
จริง
Valka put you on this path after all.
วอลก้า ชี้แนะเจ้า
Was she right, by the way?
เธอพูด ถูกใช่ไหม
Did you part ways with that girl,
เจ้ากับสาวคนนั้นแรน วี
Randvi, as she foresaw?
ในนิมิตของเธอน่ะ
No.
ไม่
Randvi was never on the Isle of Skye.
แรนวีไม่เคยมาเกาะสกาย
Ah, well, even Valka makes mistakes.
แม้แต่วอลก้าก็พลาด
Still,
แต่ก็นะ
it's good you didn't need to say goodbye to a friend.
ดีแล้วที่ เจ้าไม่ต้อง บอกลาเพื่อน จากกันอย่างนี้เลยเหรอ ดีแล้วที่ไม่ต้องบอกลาเหรอ แล้วทำไมไม่นอนข้างในครับ มานอนข้างนอกตรงเล้าหมู ตากฝนด้วย สงสัยเมาจัด
What an unforgettable
เป็นค่ำคืนที่จะไม่มีวันลืม จบลงแล้วสำหรับความประทับใจของการ crossover กันระหว่างภาค Odyssey กับภาค Valhalla นะครับ ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าในส่วนของการ crossover ที่เป็นเนื้อหาในภาค Odyssey รวมไปถึง DLC อย่าง Fate of Atlantis นะครับ ผมยังทำไม่ได้นะฮะเพราะว่าตัวของ Play Store เนี่ยมันยังไม่ให้โหลด เดี๋ยวว่ายังไงรอได้ Play 5 แล้วเดี๋ยวลองโหลดอีกที ถ้าเกิดว่าจะทำเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ส่วนการ crossover เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆนะครับ อีกอย่างเนื้อเรื่องมันเอื้อด้วยแหละ เพราะว่าตัวของคาสซานดราเนี่ย เธอถือไม้เท้าเฮอร์มิส ออฟมิกิสตุสใช่ไหมทำให้อายุของคาสซานดราเนี่ยมันยาวนาน ซึ่งสามารถ cross over หรือว่าข้าม ไม่ดี ต้องบอกว่ามีอายุยาวนานจนมาเจอกับเอวอในภาคนี้ได้นะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าในส่วนของเอวอเองนะฮะก็ยังไม่เฉลยว่า จะตายที่อเมริกาเนี่ยในปีไหน ถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องในภาคต่อไปมัน ต่อจากตรงนี้นะครับ ก่อนที่เอวอจะเสียชีวิตก็มีโอกาสที่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอาจจะได้เห็นนะฮะรวมขบวนการ The Adventure ก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และในส่วนของภาค Valhalla นะครับ ยังมี DLC ใหญ่อีกหนึ่งอัน ที่ได้ข่าวว่ามีชั่วโมงการเล่นประมาณ 40 ชั่วโมงนะครับ นั่นก็คือ Dawn of Ragnarok มันเหมือนกับเราเนี่ยได้เล่นเกมใหม่เลยนะครับ เอาไว้ไงเจอกันในส่วนของ DLC ใหญ่ Dawn of Ragnarok สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ บายครับ